เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน เพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการภายในพิพิธภัณฑ์ และได้สร้างความสนใจให้แก่พสกนิกรจำนวนมาก ในวันนี้ทีมข่าวจึงขอนำท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมความงามภายในพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน เป็นหนึ่งในหน่วยพิพิธภัณฑ์ศิริราชที่อยู่ในพื้นที่สถาบันการแพทย์สยามินทราธิราช ได้เปิดให้บริการเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ เพื่อเปิดประสบการณ์ การเรียนรู้ทั้งด้านประวัติศาสตร์การแพทย์ การก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราช และโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของประเทศไทย โดยบรรยากาศภายในพิพิธภัณฑ์หนึ่งจะออกแบบจำลองเรื่องราวในอดีต ตั้งแต่โถงต้อนรับที่จัดเป็นห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารของสถานีรถไฟธนบุรีซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางรถไฟสายใต้ ห้องสิริสารประภาส เป็นห้องที่มีการนำเสนอเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ ผ่านวิดีทัศน์ และสิ่งแสดง ภายในห้องจัดให้มีลักษณะคล้ายห้องสมุดที่นักศึกษาแพทย์หลายๆรุ่น เคยใช้นั่งเรียนกันมาตั้งแต่ในอดีต เมื่อมาถึงห้องขัตติยพิมาน เป็นห้องที่ได้แสดงความน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาคุณของพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ที่มีต่อโรงพยาบาลศิริราช และการแพทย์ของไทยมาอย่างยาวนาน ห้องสถานพิมุขเขตมงคล เป็นห้องที่ถ่ายทอดพระราชประวัติกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข ผ่านจิตรกรรมไทยฝาผนัง มีการจัดแสดงหุ่นละครพระราชนิพนธ์เรื่องพระศรีเมืองและภาพปักตัวละครเอกในเรื่องไส้หั่นไว้ให้ได้ชม ห้องโบราณราชศัตรา เป็นห้องที่รวบรวมศาสตราวุธหลากชนิดหลายชาติพันธุ์ ที่ทางคณะแพทยศาสตร์ได้รับมอบจากราชสกุลเสนีวงศ์ ซึ่งเป็นราชสกุลที่สืบเชื้อสายมาจากกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข ห้องคมนาคมบรรหาร เป็นห้องที่จัดแสดงภาพยนตร์สี่มิติ เสมือนได้เข้าไปเป็นหนึ่งในตัวละครของภาพยนตร์ ที่ได้แล่นผ่านกาลเวลาย้อนอดีตไปในครั้งที่เริ่มสร้างสถานี และเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อเดินต่อมายังชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ จะพบกับห้องสิริราชบุราณประวัติ เป็นห้องที่จัดแสดงเกี่ยวกับกำเนิดของโรงพยาบาล การจัดตั้งโรงเรียนแพทย์แห่งแรกในประเทศไทย พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนก ที่ทรงพัฒนาการแพทย์และสาธารณสุขของไทย ภายในห้องจะมีการจัดแสดงอุปกรณ์การสอนที่ใช้ในยุคก่อน และมีการจำลองห้องผ่าตัดให้ผู้ชมร่วมแสดงได้อีกด้วย ห้องสุดท้ายของอาคารพิพิธภัณฑ์หนึ่ง คือห้องสยามรัฐเวชศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นถึงความเจ็บป่วยของมนุษย์ วิธีการเยียวยารักษา รวมถึงบทสรุปแห่งการมีสุขภาพที่ดีด้วย เมื่อได้ชมพิพิธภัณฑ์หนึ่งจนครบแล้ว สถานที่สุดท้ายสำหรับวันนี้อยู่ที่อาคารพิพิธภัณฑ์สาม นั่นคือห้องนิวาสสิรินาเวศ ที่ได้จัดแสดงเรือไม้โบราณขนาดใหญ่ ที่มีความยาวถึง ยี่สิบสี่ เมตร ถูกฝังกลบมานานกว่าร้อยปี ถือว่าเป็นเรือไม้ลำใหญ่ที่สุดของประเทศ เท่าที่เคยขุดค้นได้ และถือเป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของประเทศไทยเลยทีเดียว และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดมีความสนใจที่จะเข้ามาสัมผัสความตระการตาของพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานแห่งนี้ สามารถเดินทางมาเยี่ยมชมได้ที่อาคารพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุข โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งเปิดให้บริการเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน ยกเว้นวันอังคารเพียงวันเดียวเท่านั้น สรวิศเสรีวรกิจถ่ายภาพ อุทุมพรดวงจันทร์ รายงาน